สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการจิบวายนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้เนี่ยจะไม่มาพูดถึงเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับน้องไบรท์แล้วก็น้องวินนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยต้องยกให้จริงๆนะครับเพราะว่าเป็นวันของเธอนั่นเองนะครับทุกคนและที่สำคัญนะครับทุกคนแฟนคลับเนี่ยต้องบอกว่าพร้อมใจกัน support น้องทั้งสองคนมากๆทุกคนถึงเทศกาลที่แบบว่า ห้าจุดห้า สี่จุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไบรท์กับวินต้องมาทุกคนจริงๆหนึ่งแหละ Lazada แล้วนะอันนี้หนึ่งตัว วันนี้มีมาเพิ่มอีกครับทุกคนกับ Hashtag BrightWinWash นั่นเองนะครับซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเปาวิน Wash แล้วด้วยต้องบอกว่ามาใหม่อีกแล้วทุกคนโอ้โหต้องแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับสำหรับน้องไบรท์แล้วก็น้องวินของเรานะครับต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของงานต่างๆที่เข้ามานั่นเองและยังไม่พอนะครับทุกคนวันนี้ยังมีอีกหนึ่งแฮชแท็กที่ติดมาพร้อมๆกันเลยนะครับไบรท์ท้าดมนั่นเองครับทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเฉพาะคู่เนี้ย ก็กินพื้นที่ของเทรนด์ทวิตเนี่ยไปสามแฮชแท็กแล้วอ่ะทุกคนคือต้องบอกว่าสุดมากจริงๆไม่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับโอเคเรื่องพรีเซนเตอร์ของ Lazada เนี่ยน้องทั้งสองคนก็อาจจะเป็นแบบว่ามานานสักพักหนึ่งแล้วเนาะกับของ Lazada แล้วทุกครั้งที่จะมีแบบว่า ห้าจุดห้า หกจุดหก สี่จุดสี่ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่จะมีการติดเทรนด์ตลอดแล้วก็เชื่อว่าแอปเนี้ย ต้องมีรายได้หมุนเวียนเยอะเพราะน้องๆสองคนนี้แน่นอนนะครับรวมถึงแฟนๆก็ซื้อของในแอปนี้อีกด้วยแหละนะครับทุกคนอันนี้ไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าโอเคเห็นแบบว่าติดเทรนด์บ่อยแล้วก็เห็นความสำเร็จของน้องก็เลยอยากจะออกมาแบบว่าเออให้กำลังใจน้องๆแล้วก็แบบว่า ชื่นชมกับตัวแฟนๆนะครับที่แบบว่าสนับสนุนน้องมาโดยตลอดและล่าสุดครับทุกคนเขาไปถึงปาวินวอชแล้วทุกคนกินพื้นที่ไปถึงผงซักฟอกแล้วครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับต้องขอแสดงความยินดี congratulation ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยแฟนๆก็ยังให้การสนับสนุนเมื่อกี้แอบเข้าไปส่องแท็กมาแบบว่ามีการแจกงงแจกเงินอะไรอย่างงี้กันด้วยหรอแบบว่าเฮ้ย เปย์นะแฟนคลับบ้านนี้เขาเปย์จริงนะเออนะครับทุกคนเอาล่ะทีนี้เนี่ยมาพูดถึงตัวล่าสุดที่น้องเป็นอยู่นั่นก็คือของปาวินวอชนะครับต้องบอกว่างานโฆษณาตอนนี้แอบไปส่องแล้วก็แอบไปหาข้อมูลมาเนาะก็บอกว่ามีเกือบยี่สิบตัวแล้วหรือเปล่าหรือว่าเกินยี่สิบตัวแล้วนี่แหละทุกคนก็ต้องปรบมืออีกนะครับทุกคนคือแบบปังมากนะครับมีโฆษณาแบบว่าโหเยอะมากเลยนะกับยี่สิบกว่าตัวอย่างเงี้ยทุกคนมันไม่ได้เรื่องง่ายเลยนะกับการที่แบบว่าศิลปินคนหนึ่งดาราคนหนึ่งจะมีโฆษณาได้เยอะขนาดนี้นะครับทุกคนแล้วเรื่องนี้ทุกคนจะไม่ออกมาพูดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ไบร์ทมีพรีเซนเตอร์อะไรก็แล้วแต่จะติดเทรนด์ทวิตหมดเลยนั่นแสดงว่าแฟนคลับน้องเนี่ยให้การ support อย่างดีนั่นเองนะครับจนทำให้แบบว่าหลายคนก็ชื่นชมในตัวศิลปินด้วยนะครับใครบอกว่าแฟนคลับไม่สำคัญจะบอกให้แฟนคลับคือสิ่งที่สำคัญมากนะครับทุกคนกับการเป็นศิลปินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมาถึงตัวโฆษณานะครับทุกคนที่เป็นตัวผงซักฟอกเนี่ยนะครับเป็นปาวินวอชเนี่ยก็จะบอกว่าการแต่งตัว ลุคเนี่ยทำให้การแบบว่าดูผงอ่าดูผงซักฟอกยี่ห้อเนี้ยเปลี่ยนไปเลยนะทุกคนคิดเหมือนกันไหมดูแบบสุขุมขึ้นน่าใช้ขึ้นดูแบบว่า คุณชายมากขึ้นเดี๋ยวเออความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นอะทุกคนจริงๆไหมอ่าไหนใครรู้สึกยังไงกับแบบว่าหลังจากที่ไบรท์ได้เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของผงซักฟอกยี่ห้อนี้แล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามารู้สึกยังไงกันบ้างกับผงซักฟอกยี่ห้อนี้ความรู้สึกเอาง่ายๆเลยนะครับทุกอย่างก็คือเหมือนดูไปทางแบบ positive ทุกอย่างเลยอะนี่เรามาแบบว่าไม่ได้โฆษณานะแต่ว่าเอออยากพูด อ่ะนั่นแหละนะทุกคนที่คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูยังไงก็นะครับแฟนๆก็น่ารักอยู่แล้วก็คอย support น้องกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาพูดแค่นี้จริงๆนะครับทุกคนก็เห็นเทรนด์แล้วก็คือเออเอออยากออกมาพูดอยากออกมาคุยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากคุยอะไรอยากพูดอะไรกลับมาก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นั่นเองนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ